กราบสวัสดีลูกเพจของเราทุกๆท่านนะคะ วันนี้เพจมนตรามหารานีของเรานะคะอยากจะนำเสนอผ้าที่เข้ามาใหม่ ซึ่งเป็นผ้าแพรวากาฬสินธุ์นะคะ แพรวากาฬสินธุ์สวยมากๆเลย เดี๋ยวมนนำเสนอให้ทีละตัวนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเนี่ยค่ะให้ดูตัวนี้เลย ค่อนข้างสวยนะคะ และคลาสสิกมาก สีจริงๆนะคะ จะเป็นสีเขียวตอง อันนี้มนรีวิวให้ดูในกล้องสีเนี่ยอาจจะแตกต่างจากกล้องนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสภาพเนี่ยมนให้เลย 99% นะคะ สภาพให้เลย 99% เพราะว่าสวยและใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ อันนี้คือด้านหน้า นี่คือด้านหลัง สวยมากๆ ถ้าท่านชอบนะคะ ก็ลองทักมาสอบถามที่เพจของเราได้นะคะ จกนะคะ เป็นไหมแท้นะ ไหมแท้ แพรวากาฬสินธุ์แล้วเนี่ยจกหลายสีมากๆนะคะ เป็นสีออกแนวพาสเทลนะคะ ถ้าคุณชอบทักมาที่เพจของเรานะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เสื้อตัวนี้ขอแค่ค่าช่างตัดก็พอ ไม่ขายแพงแน่นอนลูกค้า แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมนก็ให้เลยสภาพเนี่ย เอาไปเลย 90% เหมือนกันนะคะ สภาพ 90% เนี่ย ผ้าไหมแท้นะคะ แพรวากาฬสินธุ์ ตัวนี้อก 42 นะคะ หน้าอกนะ 42 ตะกี้ตัวสีเขียวด้านหลังที่มนรีวิวไปนะคะ สีเขียวตองตัวเนี้ย อกที่ 40 นะคะ อก 40 ก็
เดี๋ยวลอง
ลองดูเนาะว่าถ้าใครที่ชมคลิปนี้แล้วไซส์มันได้ไซส์มันตรงกันนะคะ
เดี๋ยวลอง
ก็ทักมาสอบถามได้ เดี๋ยวขายไม่แพงค่ะ ลูกค้าปล่อยแบบราคาแบบเนี่ยค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้ไหมแท้นะ เสื้อผู้ชายอก 42 นะคะ
หมอหอม
ผ้าไหมแท้เลยใช่ ไหมแท้ๆเลยค่ะ สีม่วงเผือกนะคะ ม่วงเผือก ไหมแท้ตัวนี้สีสวยมีกระเป๋าสองข้างนะคะ ม่วงเผือกก็เอามาปล่อยนะคะ ราคาน่ารัก นี่ตัวนี้แพรวากาฬสินธุ์แขนยาวนะคะ เจ้าบ่าวใส่ได้เลยนะ สีเรียบหรูมาก ตัวนี้สภาพมนให้อยู่ที่ 90% เนี่ย สวยนะคะ งานดีมากๆ เรียบหรูนะคะ สีครีมงาช้างตัวนี้นะ สีออกประมาณครีมงาช้างนะคะ แพรวากาฬสินธุ์ถ้าคุณชอบงานแนวนี้ค่ะ ก็ทักมาสอบถามมนได้เลย อีกตัวหนึ่งเป็นผู้ไทยนะคะ ผู้ไทยตัวนี้สวยเป็นเนื้อฝ้ายนะคะ ผู้ไทยตัวนี้เป็นเนื้อฝ้าย
ใส่ไปไทยทรงดำ
สวย ใช่ๆๆออกแนวไทยทรงดำอะค่ะ แล้วก็มีรุ่นนี้ก็อันนี้เป็นเนื้อฝ้ายเหมือนกันนะคะ เสื้อคุณผู้ชายเนื้อฝ้ายเนี่ยค่ะ ถ้าชอบก็ลองดูนะ จัดได้เลยค่ะ เนื้อฝ้าย เนื้อสวยมาก สีจริงๆจะเป็นเขียวเครือดำนะคะ เขียวดำสวย ต่อไปเป็นเหลือง เหลืองตัวนี้ค่ะ เป็นเหลืองดอกคูณนะ ของจริงเป็นเหลืองดอกคูณเลยสวยมากๆ แพรวากาฬสินธุ์แท้นะคะ ผ้าไหมแท้เลย สีจริงๆเนี่ยโคตรสวยเลยเนี่ยค่ะ สีเนี่ยจะเป็นของจริงจะเป็นเหลืองดอกคูณนะคะ เหลืองสวย เป็นเหลืองดอกคูณ เหลืองอ่อนๆนะคะ นวลๆสวย สีเรียบหรูผู้ดีจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นไหมแท้นะ ไหมแท้เลย ส่วนรุ่นนี้ตัวสุดท้ายนะคะ ที่จะรีวิวเนี่ยตัวนี้เป็นฝ้าย เนื้อเป็นฝ้ายนะคะ เป็นฝ้าย เป็นงานทอมือแท้นะคะ ผ้าฝ้ายทอมือแท้ ก็คือรุ่นนี้ก็เป็นแพรวากาฬสินธุ์อีกเช่นเดียวกัน นะคะก็ท่านใดสนใจนะคะลองทักสอบถามที่ inbox ได้เลยนะคะเพจของเรานะคะชื่อเพจมนตรามหารานีนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยหรือท่านไหนนะคะที่อยากขายผ้าไหมนะคะมีผ้าไหมเป็นไหมเก่าเก็บนะคะหรือว่าเป็นผ้าไหมเก่าที่ไม่ได้ใช้นะคะอยากจะ ติดต่อมาขายให้เราก็ยินดีรับซื้อนะคะขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ